พ่อค้ายาซิ่งกระบะขนยาไอซ์เสียหลักชนท้ายรถพลิกคว่ำค่ะ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ร้อยตำรวจโทกิตติพัฒน์มีสมิง รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี ได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน บนถนนสายบายพาสปราณบุรีชะอำ ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถบรรทุก 6 ล้อ ทะเบียน 738122 ได้รับความเสียหายด้านท้ายรถ คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างไร ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถกระบะแบบมีคอก ยี่ห้ออีซูซุ 2 ประตูสีดำ ทะเบียนบใบไม้คอควาย 7772 เบตง บรรทุกอาหารสัตว์แบบบรรจุถุงมาเต็มคัน พลิกตะแคงอยู่บนถนนถุงปุ๋ยตกกระจัดกระจายไปทั่ว คนขับไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ จึงบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้เรียกรถยกนำรถคู่กรณีทั้งสองคนไปโรงพัก ระหว่างที่กำลังช่วยกันขนกระสอบปุ๋ยขึ้นรถ ก็พบความสังเกตว่าถุงปุ๋ยที่อยู่ข้างใต้มีลักษณะแปลกๆ ไม่เหมือนกับถุงปุ๋ยที่อยู่ข้างบน เวลาจับดูว่าของข้างในเป็นกล่องเหมือนกล่องพัสดุอยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเปิดกระสอบปุ๋ยสีขาวดู พบว่ามีห่อสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลมัดด้วยกระดาษกาวมิดชิด เมื่อเปิดออกดูอีกชั้นเป็นถุงชา ซึ่งภายในบรรจุยาไอซ์ถุงละ 1 กิโลกรัม 1 กระสอบมี 25 ถุง เจ้าหน้าที่จึงนำถุงปุ๋ยทั้งหมดไปตรวจสอบ พบว่ามีถุงปุ๋ยสีขาวบรรจุยาไอซ์จำนวน 24 ถุง นับถุงชาที่ใส่ยาไอซ์ได้จำนวน 599 ห่อ เบื้องต้นทราบว่าคนขับรถคันที่ขนยาได้ขึ้นรถเก๋งสปอร์ตป้ายแดง ที่มารับหลบหนีไปตั้งแต่เมื่อคืน ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประชุมกันเร่งด่วนและแยกย้ายไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพื่อตรวจสอบขบวนการขนยาไอซ์รายนี้ต่อไป